เลยของเราเนาะ
ครับผมระหว่างนี้นะฮะท่านศึกษาก็ได้เยี่ยมนะครับโรงเรียนบ้านหลวงทองนะฮะแต่ละโรงเรียนมีเวลาประมาณ
ทำไมเสียง
ตรงนี้มันจะไม่ได้ยินตรงนู้นดัง
มีเสียงหรือเปล่า อ๋อโอเค พูดไปเลยเนาะพูดเลยพูดเลย
นำเสนอของตัวเองเลยค่ะ
พูดเลยพูดเลย
39 บาท
ได้ได้ได้ สแกนเลยจ้ะ ถ้าไม่ได้
ฮาลาบาลากลิ่นฮาลาบาลา อ๋อกลิ่นอะไรครับ
อะไรบ้าง ดมแล้วต้องซื้อไหม มีกลิ่นฉันวาลิน
อ๋อโอเคดีเลย ว่า
กรณีแบบเดินทาง
อ๋อ149ราคาห้างเลยนะ <laughs> ราคาห้างโอเคต่อไป อ๋อไว้เดินทางอ๋อพี่นก ฮาลาบาลา ไม่ได้ยินอยู่ใช่ไหมอ๋อมันเสียงมันไว้ขึ้นข้างบนเนาะ
ข้างล่างได้ยิน ใช่
ไม่มัน จะไม่ให้ลิ้นพูดได้ยินอ่ะ พูดแล้วสีจะเป็นสีอะไรเอ่ยสีเคมี
ไม่ใช่ค่ะ เราเอามาจากใบค่ะ
เอามาจากใบแล้วทำยังไงสีไม่ตกเนี่ย เออแล้วมันไม่เปื้อนเนี่ย
เราเอาใบมาแช่ในน้ำส้มสายชูค่ะ ที่มีสารกรด
อ๋อ โอเค
เช่นเอาผ้าไปชุบในน้ำสารค่ะ
อืม
ใบเอาไปชุบในน้ำ
ดังเลยเพจอะไรเพจอะไรตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะ
เพจโรงเรียนค่ะ
เพจโรงเรียนบอกเพจเลยเพจโรงเรียนบ้านมูโนะถูกไหม โรงเรียนบ้านมูโนะเดี๋ยวคนชมทั่วโลกเลยกำลังจะสั่งเสื้อของพวกเราตัวละกี่บาท
Ladies and gentlemen, let me introduce myself. My name is Panya Panya and I are Jenna. We are senior presenter from Baba School, Grade 6. Today we come to present about our school. But when we present
กล้องแพนมาทางนี้กล้อง
เนื่องจากปีการศึกษาที่แล้วหนูได้เรียนรู้ กับโรงเรียนของเรา ซึ่งในปีการศึกษานี้จะเรียนรู้เกี่ยวกับ โดยมีนายสมเสวงวงศ์สกุลเป็นผู้รับใบอนุญาต และมีนายวิภาพวงศ์สกุลเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ค่ะเป็นขนมน้ำเกลือปกป้องการแพ้ของผิวเด็กค่ะ แล้วก็จะมีเกลือหัวห้า
เราจะเจอเค้กเหล่านี้เนาะเจอหนูไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนและชุมชนค่ะ มีดังนี้ค่ะ 1. น้ำส้มพีน้ำส้มพีหรือเขาจะเรียกภาษาบาลีเขาจะเรียกว่าลูก Kru Lee ค่ะ
อ๋อ Kru Lee
อย่างที่สอง น้ำส้มพีทรงเครื่องค่ะ
จอเละใช่ไหมจอเละ โอเคมีอะไรอีก
อย่างที่สามขนมลีเลนขนมลีเลนเป็นจุดเด่นของโรงเรียนค่ะ
เหมือนข้าวต้มอ่ะ
ไม่เหมือนค่ะ
โอเคต่อ มีขนมเยอะจัง
อันนี้เป็นขนมหนุมานคลุกฝุ่นค่ะ
ทานได้ไหมเนี่ยทานได้ไหม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย
ถ้าอร่อยแนะนำให้ใส่ถุงไว้นะ
มีค่ะ ข้าวสารของสริกุลกันตังค่ะ
ข้าวสลีมูพื้นเมืองของจังหวัดนราธิวาส โอเค มีอะไรอีกไหม
แล้วก็จะมีกล้วยฉาบค่ะ
หมายถึงว่าคนที่มาเยี่ยมบูธนี่สามารถหยิบได้เลยใช่ไหม เออขาย
ขนมโบราณจากโรงเรียนเชิญชวนมาดูได้นะคะ
บอกว่าราคาย่อมเยา อะไรนะ ราคาอย่างละ10 บาท ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะศึกษาไม่ใช่10 บาทกี่บาทลูกเรื่องนี้ อันนี้20
อันนี้15
15
15
สัตว์ท่านศึกษาซื้อ
ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่
เพจของโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนบ้านบาง
ภาษาไทยว่าภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
ภาษาไทยให้ทุกคนพิมพ์โรงเรียนบ้าน Kru Lee เนาะแล้วก็จะไปเจอขนมนี้อยู่ใช่ไหม โอเคกี่บาทนะ
ราคา
10
ฉันชื่อเด็กหญิง
ไม่
พวกเราเป็นบ้านสากลตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติหลากหลาย เช่นสมุนไพรพื้นบ้าน ซึ่งสามารถนำมาใช้ให้
มาเข้ากล้องมาเข้ากล้องก่อน มีอะไรบ้าง
ไม่
แนะนำเพจโรงเรียน เพจชื่อโรงเรียนบ้านสากล
พร้อมแล้วเชิญได้เลยจ้ะ
สะพาน คารอ อะไรบ้าง
ดิฉันนางสาวพิยา เบญจมาจีค่ะ
อันนี้คือ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาช้างผึ้งออกน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยไป เรือ
อ๋อ
อ่า ใช่ครับ
โอเคโอเค
แล้วก็จะมี บริษัทบางบริษัทเนี่ยจะเอา เกสรจากช้างผึ้งเนี่ยไปในเรื่องแปรรูปทำเครื่องสำอางด้วย